เจส สวัสดีครับ ไม่ได้มาไลฟ์นานมาก สวัสดีครับ สรุปต้องทนผลลัพธ์คือเธอต้องไป อยากกำชับให้จบด้วยดี ถ้าเธอไม่ให้ฉันเจ็บแล้วเธอจะให้ใครเจ็บ เธอจะให้ฉันเก็บน้ำตาไว้ที่ไหน คนที่ต้องเสียทุกอย่างยังต้องมาฟังเธอบอกอย่าเสียใจ ถ้าเธอไม่อยากจะทำร้าย อย่าทิ้งกันไปสิเธอ ก็วันนี้มาไลฟ์ก่อนเพราะแบบเราบุญไม่ได้มาไลฟ์นานมากแล้วก็ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ครับผมใช่ โอ้ยหัว ผลลัพธ์คือเธอต้องทำอะไรอยู่ไลฟ์อยู่ฮะ ก็เมื่อกี้เพิ่งไปไลฟ์ของวาบิมาครับผมเป็นร้องเพลงเนาะกับพี่ดิวกับพี่โดม ก็ถ้าเกิดเสียงเพี้ยนใครที่ฟังแล้วเสียงเพี้ยนก็ขอโทษด้วยฮะ เธอจะไม่ให้ฉันเจอ แล้วเธอจะให้ใครเจอ เธอจะให้ฉันเก็บน้ำตาไว้ที่ไหน คนที่ต้องเสียทุกอย่างยังต้องมาฟังเธอบอกอย่าเสียใจ ถ้าเธอไม่อยากจะทำร้าย อย่าทิ้งกันไปสิเธอ ซาลาเปาของเปรมยังไม่กลับตอนนี้เริ่มกลับมาแล้วนะเริ่มแบบแก้มเริ่มมาแล้ว ไม่ให้ฉันเจอ แล้วเธอจะให้ใครเจอ ทานข้าวหรือยังยังไม่ได้ทานเลยครับผมพรุ่งนี้มีงานเช้าด้วยแบบเช้าเลยอะตีห้า ยังต้องมาฟังเธอบอกอย่าเสียใจ อ๋อ เรา เราอะไรจำคิดอะไรไม่ออกละ ก็ช่วงนี้แบบไม่ค่อยไม่ได้เจอกันเลยดีกว่าเนาะเพราะแบบสถานการณ์อะไรต่างๆแม่โทรมา <laughs> เดี๋ยวค่อยคุยกับแม่แล้วกัน ก็คือช่วงนี้ก็รักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะครับผมก็บุญก็จะรักษาเนื้อรักษาตัวดีๆเนาะ ผมสีกำลังสวยสวยเหรอ เดี๋ยวเปิดเบาหน่อยเดี๋ยวเราโดนลิขสิทธิ์ มิงกะลาบาฮะ มิงกะลาบา ดูแลสุขภาพดูแลสุขภาพด้วยเช่นกันนะครับผม วันนี้ไปไลฟ์มามีโอกาสได้ร้องเพลงกับพี่ดิวกับพี่โดมคือแบบตื่นเต้นมาก พี่พี่โดมคือไอดอลบุญสมัยก่อนเลยเป็นคนที่ชอบฟังเพลงพี่โดมมากร้องเกือบจะได้ทุกเพลงเลยมั้ง ของพี่โดมอ่ะ คนที่ดีกว่า พรุ่งนี้ผมก็ไปเอ้าพรุ่งนี้โรงเรียนเปิดกันแล้วเหรอ ก็ถ้าเกิดโรงเรียนเปิดแล้วก็สู้ๆนะฮะเป็นกำลังใจให้ ก็ตั้งใจเรียนเนอะ ไปโรงเรียนก็แบบดูแลตัวเองดีๆใส่มงใส่แมสปิดไว้ดีๆนะครับผม ว้ายผมไม่แห้ง ขอกำลังใจเรียนออนไลน์ ก็สู้ๆครับผมเป็นกำลังใจให้ก็ตั้งใจเรียนด้วยนะเราเข้าใจแหละว่าเรียนออนไลน์มันจะไม่เหมือนกับเรียนธรรมดาทั่วไปแหละ สิ่งแบบสิ่งเร้ามันเยอะเนาะก็ตั้งใจเรียนสู้ๆเชื่อเราเถอะว่าตอนเรียนอะ เป็นชีวิตที่มีความสุขที่สุดแล้ว พอทำงานมานู่นนี่นั่นแบบโอ้ เธอรักจะเปลี่ยนไปให้คนอื่น ก็ช่วงนี้ ยังไม่ค่อยมีผลงานให้ตามเท่าไหร่เนาะเพราะแบบก็มีเพลงที่เพิ่งปล่อยไปเนาะแต่ก็ยังไม่ค่อยมีซีรีส์ซีรีส์เพราะแบบมันถ่ายไม่ได้มันออกกองไม่ได้ นู่นนี่นั่น ที่จริงก็อยากจะถ่ายให้จบๆแล้วก็แบบออนแล้วเนี่ย อะไรนะ ตอนนั้นอาทิตย์แล้วเรียนภาษาจีนมาเย่าเป้าเป้าปะ เย่าเป้าเป้า เย่าเป้าเป้าวันนี้บุญจะมาสอนภาษาจีนนะฮะเย่าเป้าเป้าแปลว่าขอกอดหน่อย ขอกอดหน่อย อันนี้ไลฟ์รอระหว่างข้าวมาส่งข้าวยังไม่มาส่งเลย หิวข้าวมาก อ๋อแล้วก็อาการของพี่ชายบุญใช่ไหมก็ เพิ่งตรวจเจอว่านี่ครับผมว่าเส้นเอ็นที่หัวไหล่ขาดเพิ่ม ก็เลยต้องวันนี้ก็เลยต้องผ่าตัดเอ็นที่หัวไหล่เพิ่มอีกรอบครับก็หนักเลยขาก็ขาดามเหล็กสะโพกหลุด เอ่อไหล่เส้นเอ็นหัวไหล่ขาด เธอรักเธอเปลี่ยนไปให้คนอื่น ก็อ๋อใครถามวันเกิดบุญก็ อีกกี่เดือนนะมกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนา อีกสองเดือนก็วันเกิดบุญแล้ว ของขวัญหน่อย ของขวัญหน่อย ไม่ได้ไลฟ์นานเราไม่รู้ว่าเราจะคุยอะไรเลยอ่ะ อ๋อเราแป๊บนึง เดี๋ยวเราแป๊บเอ๊ะ เราจะบอกว่าเราดัดฟันด้วยแหละ ถ้าจะถ้าสังเกตดีๆจะเห็นนี่นี่นี่ มันจะมีมันจะมีแหลมๆยื่นออกมาอืม เพราะเราดัด Invisalign ครับผม ถ้าสังเกตดีๆฟันหมุนเหยินนี่ อันนี้คือ อ่าไป ทำ Invisalign ของพี่โบ๊ทมาครับผม ใช่ก็อันนี้เขาเขาเจียฟันออกไปให้แบบมันมีช่องว่างให้รีเทนเนอร์มันบีบเข้ามาได้ นี่นี่นี่จะมีแง่งๆออกมาเห็นไหม มันยักษ์ไหม อืม อืมเป็นยักษ์ หูวันนี้คนดูเยอะจัง สวัสดีฮะ มิงกะลาบา วันเกิดพี่อุ่นตรงกับวันเกิดหนูเลยใช่วันที่สิบมกเอ้ยสิบกรกฎาคม อืม Hi Aloha ยังยังยังไม่ Happy Birthday ยังไม่ถึง <laughs> ถึงวันที่สิบอีกต้องสองเดือนนู่น อยากดูชักป่าแล้วอยากเปิดแล้วเหมือนกันครับอยากเปิดกองแล้วเนี่ยคิดถึงอ่ะ งือ พี่พี่บุญ how many is your earring หนึ่งสองสาม สี่ ฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด seven seven ถูกแล้วล่ะ โอ้ย นั่นนะ อ๋อปวดหลัง พี่บุญขอสามท่าน่ารักน่ารัก อ่านท่าน่ารักน่ารักเหรอ อืมไงดี ไม่เห็นน่ารักเลย เป็นไรเป็นไรไม่รู้ โหนี่คนดูเกือบสองหมื่นแล้วเหรอ Can you give me ซาลาเปา No ไม่ให้หรอก ซินเจ้าฮะ คิดถึงเฮียมากคิดถึงทุกคนเหมือนกันเนาะที่จริงเราขอโทษที่แบบรอบที่เอ้ยที่ผ่านๆมาเราไลฟ์ไม่ค่อยบ่อยเพราะหนึ่งคือเราไม่ว่างยุ่งเรื่องร้านแล้วแบบมีเรื่องพี่มาอีกเราก็เลยไม่ค่อยว่างทำอะไรเท่าไหร่ ใช่แต่นี่จะพยายามมาไลฟ์บ่อยๆแล้วเพราะรู้แล้วว่าแบบพอออกงานไม่ได้อะ ทุกคนก็คิดถึงเนาะเราก็คิดถึงทุกคนเหมือนกันอยากคุยอยากเล่น ก็พยายามจะมาไลฟ์บ่อยๆนะฮะ มาสักแค่ ไหน คิดถึงจุงคิดถึงเหมือนกันฮะ ไม่มีอะไรให้เล่นเลยอ่ะ เฮียบุญหน้าสวยมากเอา ไม่สวย หล่อแล้ว ดูกล้ามด้วย อยู่ห้องอุตส่าห์เล่นกล้ามแล้วมันไม่เห็นขึ้นเลยอ่ะ เราไปดูแล้วเราไม่ได้ผอมเหรอคนที่แบบมาพูดพี่พี่แฟนคลับบอกว่าเราผอมเกินเราไม่ได้ผอมค่า บี เอ็ม ไอ เราพอดีเดะเลยเราถือว่า เป็นคนที่สมส่วนด้วยซ้ำ ไม่รู้ซะบ้าง แต่ช่วงนี้อ้วนขึ้นฮะช่วงนี้กินเยอะ อ๋อ สุดท้ายก็เท่านั้นที่มันโตเป็นโตเป็นโตเป็นสาว อยากตายเหรอ คนที่เธอจะ เช็ดมาตั้งนานแล้วผมยังไม่แห้งเลยเนี่ย ว้า มีแก้มแล้วน่ารัก อยากได้อะไรเป็นของขวัญวันเกิดไหม ไม่รู้ฮะ <laughs> เอาจริงอ่ะมาถามเราเราก็ตอบไม่ถูกหรอกเอาจริงของขวัญแค่ ของขวัญสำหรับเราหรอแค่อยู่ตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆกับเราก็ก็พอใจแล้วล่ะไม่ได้อยากได้อะไรเลย แล้วรู้สึกว่าแค่คุณอยู่ตรงนี้ทุกอยู่กับเราทุกวันเราก็มีความสุขแล้วอะ ชวนเปรมเปรมไม่ไม่ไม่น่าว่างแล้วไม่อยากให้น้องไลฟ์ด้วยไม่ใช่อะไรหรอกคือพรุ่งนี้ตื่นเช้ามากแล้วเวลาเวลาแบบเปรมตื่นอะ แล้วเขาจะตื่นเลยแล้วเขาจะไม่นอน เปรมเป็นคนที่ ยังไงดีตื่นยาก <laughs> ตื่นยากมากเป็นคนที่แบบต้องปลุกแล้วปลุกอีกอะขี้เศร้า Say good night good night ครับผมถ้าเกิดใครจะไปนอนแล้ว เดี๋ยวบุญก็จะไปแล้วรู้สึกข้าวน่าจะกำลังมาส่งแล้วครับผม เราไลฟ์เมื่อกี่นาทีละ สิบสามนาที ก็จะพยายามมาบ่อยๆนะฮะ ช่วงนี้ก็ก็ ก็ยังไม่มีอะไรให้ติดตามเท่าไหร่ก็จะมีคอมมีบายซองเนาะที่แบบเป็นร้องเพลงต่างคนต่างรักนะครับผมก็เข้าไปฟังได้ใน YouTube ใน จุก ใช่ อ้วนอะไม่กินข้าวเลย สำหรับใครที่ เอ่อเรียนเนาะเรียนออนไลน์หรือเรียนที่โรงเรียนก็ตั้งใจเรียนนะครับผมเป็นกำลังใจให้ในทุกๆอย่างนะครับผมแล้วก็ สำหรับแม่ๆที่ทำงานและเหนื่อยๆเนาะ ก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้เหมือนกัน เอ่อช่วงนี้มันหนักเลยเนาะเข้าใจไม่ใช่ คือจริงๆกระเทือนกันทุกคนเลยหมุนก็กระเทือนแบบกระเทือนหนักเลยหลายๆอย่างนะครับผมร้านทำมาก็ยังเปิดไม่ได้เนาะ ก็สู้ๆกันไปเรื่อยๆเนาะ เป็นกำลังใจให้นะครับผม อืม โอ้ผม จูจู ก็เดี๋ยวบุ๋นไปก่อนละเพราะเดี๋ยว แก๊ปน่าจะกำลังมาส่งข้าวแล้วครับผมก็บ๊ายบายฮะฝันดีครับผมบ๊ายบาย ฝันดีนะฮะ ฝันดีฮะฝันดีครับบ๊ายบายนะรักทุกคนนะครับผมจะพยายามมาไลฟ์บ่อยๆเรื่อยๆนะงะ ไปแล้วฮะ อืม